สวัสดีครับ อู่รุ่งรวินท์ครับ มื้อนี้สิเดินทางไป บ้านหนองโกนะครับ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนี่นะครับ ตัวนี้เป็นสาลี่สามเมตรครับ กว้างเมตรเจ็ดสิบห้านะครับล้าวบนถอดได้เปิดได้สามด้านครับ เป็นสีฟ้านะครับ มีบันไดหน้า ขาตั้งเกลียวปรับครับผม จุดข้อหลากมาตรฐานครับผม ตัวนี้ลูกค้า บ้านหนองโกนะครับ กำลังเล็งว่าสิไปใส่มันว่าซั่นว่า ก็เลย ฝ้าวออกเดินทางมาให้เพิ่นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ โทรเข้ามาสั่งจองนะครับ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เจ็ด แปด นะครับ ครับผมตอนนี้ได้มาฮอดบ้านลูกค้านะครับ บ้านหนองโกตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผม เอาสาลีพ่วงสามเมตรมาส่งเพิ่นนะครับ ลูกค้ากำลังสิเอารถ มาถอยเสียบไปใส่มันเลยว่าซั่น รถไถคูโบต้าสามสิบหกแรงนะครับ นี่ครับ เร่งด่วน เฮ็ดสีเสร็จสิไปใส่มันเลยว่าซั่น เร่งให้ เดี๋ยวขออนุญาต อ่าใส่พ่วงให้ลูกค้ากันครับ อันนี้ใส่กับรถแล้วนะครับ รูปทรงก็ สวยงามครับพอดีกับรถสามสิบหกแรงนะครับ